สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงแนะนำวิธีการหารายได้ออนไลน์นะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาสรุปผลกันว่า ไอ้เจ้า CryptoTab เนี่ยมันยังคงสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ผมห่างหายจากการ <laughs> อัพคลิปอะไรในช่องนี้ไปนานเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังศึกษาวิธีการเทรดเหรียญเทรดคริปโตอะไรเงี้ยนะครับ ก็กำไรบ้างขาดทุนบ้างก็ ถัวๆกันไปนะครับ แล้วก็ผมเห็นแล้วว่าแนวทางในการสร้างรายได้จากคริปโตเนี่ยนะครับ มันก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือการเทรด ซึ่งมัน ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญมันเด้งขึ้นเด้งลงค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการขุดนะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะสร้าง passive income ซึ่งค่อนข้างแน่นอนได้นะครับ แต่ว่าเครื่องที่จะใช้ขุดเนี่ยมันก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ที่ผมเล็งไว้จะเป็นโน้ตบุ๊กนะ จะเป็น Lenovo Legion 5 นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เขามีการ์ดจอ 3060 ซึ่งสามารถขุดได้นะครับ 3060 ที่ TDP ที่ 130 วัตต์ ก็คือเป็นการ์ดจอของคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แต่เอามาใส่ในโน้ตบุ๊ก ซึ่ง ถือว่า Lenovo ทำออกมาได้ตอบโจทย์ตรงนี้มากๆสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปขุดนะ ซึ่ง ไอ้ที่ผมเทรดอยู่เนี่ยมันก็ยังได้ไม่ถึงนะครับ ราคาค่าตัวเครื่องนะครับ ก็ต้องรอเทรดกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการ ใช้งานนะครับ โปรแกรมที่มีชื่อว่า cryptotab นะครับ ถ้าคุณเคยดูคลิปเก่าๆของผม ผมก็จะเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ว่า cryptotab มันดียังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย cryptotab เขามีการปรับใหม่นะครับ ก็คือปรับเวลาในการจ่ายเงินเนี่ยให้เร็วมากขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณกดเบิกไปแล้วเนี่ยแล้วถึงเวลารอบในการจ่ายเงินเนี่ยนะครับ จะใช้เวลานานมากเลยทีเดียวนะครับ 2-4 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาปรับเร็วมากๆนะครับ อย่างคราวที่แล้วที่ผมกดเบิกไปเมื่อวันที่ เนี่ยผมกดเบิกล่าสุดคือวันนี้นะวันนี้ตอนวันนี้เลยแหละนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่แต่ว่าไม่เกิน 2 วันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู history ในการ เบิกนะครับ affiliate dashboard นะ แล้วก็ payment history นะครับ เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยผมกดเบิกไปวันที่ 26 นะครับ แล้วก็วันที่ 27 เนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีตกค้างอยู่อันนึงก็คือ <laughs> อันเนี้ยนะครับ วันที่ 19 นะครับ จนป่านนี้ก็ยังไม่มานะครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับบล็อกเชนของเขามากกว่าว่าการจัดลำดับช้าก่อนหลังมันเป็นยังไงนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยเร็วขึ้นมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี เทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการปรับแต่งคอมนะครับ ไม่ให้มันทำงานหนักจนเกินไปนะครับ จนเหมือนกับว่าคุณจะต้องเสียค่าไฟมาเพื่อจ่ายไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มถูกไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณใช้ CryptoTab ในการขุดคนเดียวเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่ากว่าจะได้สัก1,000 BTC เนี่ยมันเป็นเรื่องยากเย็นมากๆนะครับ โดยคุณจะต้องเร่ง speed ของตัว กำลังขุดเนี่ยให้เกือบสุดเลยนะครับ เพื่อให้ได้แรงขุดเยอะๆนะครับ อย่างของผมวันนี้ใช้ตรงนี้ประมาณ 2 ใน 3 เพราะว่าผมต้องทำงานอื่นไปด้วยนะครับ อย่างตอนนี้คือผมจับภาพหน้าจอไปด้วยคุยกับคุณไปด้วยใช่ไหมครับ ก็แรงขุดมันก็จะตกลงหน่อยนะครับ โดยปกติถ้าผมเปิดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณได้ยินเสียงนะมันจะมีเสียงพัดลม CPU ผมมันจะดังมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกิน resource ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดู กำลังขุด การใช้พลังงานของคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ผมใช้เป็น Core i5 Gen 10 นะ ซึ่งก็ ซื้อมา 1 ปีพอดีครบ 1 ปีเดือนนี้พอดีเลยนะครับ ตอนนี้มันทำงานสูงสุดเลยที่ 3.8 นะ 3.8 กิกะเฮิรตซ์มั้งนะครับ นะครับ ตอนนี้กินไฟเต็มที่เลย 65 วัตต์ เต็มเปรี้ยนะครับ แล้วก็ความร้อนพุ่งกระฉูดเลย 80 70 80 70 80 นะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่เป็นผลดีกับคุณ เพราะว่า 1 มันกินไฟเยอะนะครับ แล้วมันอาจจะไม่คุ้มกับค่าขุดนะครับ 2 ก็คือ มันจะทำให้การทำงานของอย่างอื่นของเครื่องนะมันลดลงไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ของผมเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับให้คุณ search นะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ วิธีนี้เราจะเรียกว่าวิธีการลดไฟนะครับ หรือการจำกัดการจ่ายไฟให้กับ CPU นะครับ เพื่อให้มันไม่ overboost ขึ้นไปนะครับ ให้มันทำงานที่ความเร็วปกติของมัน ซึ่ง 1 มันจะไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ 2 มันจะไม่กินไฟนะครับ แล้วก็แรงขุดมันจะตกลงนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ Control Panel แล้วมาที่ Power Option นะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ คุณเลือก plan อะไรไว้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมเลือกplan server นะ เพราะว่าเราสามารถปรับจูนได้ตลอดนะครับ เราก็มาที่ ตัวนี้นะครับ change plan setting นะครับ change plan setting เสร็จแล้วก็มาที่ นี่ change advanced power setting นะครับ แล้วมันจะมีหน้าต่างในโผล่ขึ้นมานะครับ ให้คุณไปหาคำว่า processor นะครับ wireless นี่ processor นะครับ processor power management นะครับ นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า maximum นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันเป็น 100%อยู่ใช่ไหม คุณเปลี่ยนเป็น 99 นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ พอเปลี่ยนเป็น 99%ปุ๊บนะครับ โหมดที่เขาเรียกว่า Turbo Boost เนี่ยมันจะหยุดทำงานทันที จากการทำงานที่ประมาณ 3.9 ใช่ไหม มันจะตกลงมาเหลือ 2.9 ก็คือเป็น default เดิมของตัว CPU นะครับ ก็คือ 2.9 GHz นะครับ แล้วก็กำลังไฟจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ 3 31 32 วัตต์เท่านั้นเองก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเห็นไหมลดฮวบเลยจาก 80 กว่าหรือ 60 กว่านะครับ ซึ่งสภาวะเนี้ยนะครับบอกได้เลยว่าคอมของคุณก็ยังคงทำงานได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานหนักหนาสาหัสอะไรจริงๆ render แบบกระจัดกระจายจริงๆอะไรเงี้ยเล่นเกมก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีกระตุกบ้างหน่วงบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ก็อย่างว่าถ้าคุณจะคิดจะขุดนะครับ ก็จะทำอย่างอื่นมันก็จะกระตุกไปหมดแหละไม่ว่าคุณจะ ใช้โหมด Turbo Boost หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มาดูแรงขุดที่ตัว cryptotab นะครับ เห็นไหมมันลดไปนิดเดียว นะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 4,600 ใช่ไหม 4,600 หรือ 4,800 อะไรเงี้ยมันก็จะลดเนี่ยลดลงมา 200 เองนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ได้มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าอยู่นะครับ อ่ะโอเค โดยรวมโดยสรุปแล้วก็คือ cryptotab นะครับ ยังสามารถทำเงินให้คุณได้นะ แต่ว่า ถ้าคุณจะเอาเยอะๆจริงๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ คือเพื่อน นะครับ คุณจะต้องหาเพื่อนที่จะมาช่วยคุณขุดง่ายๆนะครับ คุณอย่าไปคิดว่าเอ้ยไปเอาเปรียบคนอื่นเขาหรือเปล่าเอ้ยหลอกคนมาช่วย คือจริงๆ ระบบนี้มันก็เหมือนระบบนายหน้าถูกไหมเหมือนกับระบบ downline อ่ะถูกไหมครับ ก็คือถ้าคุณมีความสามารถในการหาเพื่อน คุณก็ได้ผลตอบแทนเป็นแรงขุดของเพื่อนนะครับ ก็คือทาง cryptotab เขาก็จะแบ่งให้มา ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ หรือถ้าคุณไม่มีความสามารถในการหาเพื่อน คุณก็ใช้ตัวของคุณเพียวๆในการขุดไปนะครับ นอกจาก ตัวนี้นะครับ ตัวบนเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถขุดบนมือถือได้อีก ซึ่งบนมือถือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มือถือมันแรงขุดมันน้อยใช่ไหมก็คือถ้าคุณจะเอาแบบจริงจังเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือ ลดไฟนะครับ แล้วก็เปิดขุดไปนะครับ ระหว่างทำงานเนี่ยก็เปิดขุดไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างสบายๆนะครับ ก็ได้ครบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็เบิกไปก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นรายได้เสริมนะครับ เล็กๆน้อยๆไปนะครับ แล้วก็พอเก็บเงินได้เมื่อไหร่เทรดได้ครบเมื่อไหร่ก็จะไปซื้อเครื่องขุดเป็นจริงเป็นจังอะไรก็ว่ากันไปอีกทีประมาณนั้นนะครับโอเคนะสำหรับการแนะนำวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะดาวน์โหลด cryptotab นะก็ช่วยดาวน์โหลดผ่านลิงก์ผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้เพื่อน <laughs> มาช่วยขุดเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอกันอย่างนี้เลยนะขอช่วยๆกันหน่อยนะครับ ช่วยสมทบทุนในการซื้อเครื่องขุดของผมหน่อยแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับไปละแล้วถ้าใครอยากได้ไอตัว ไอ Lenovo Legion 5 นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครมีทุนอะไรถึงแล้วก็อยากจะลองซื้อมาขุดดูก็ ลองเข้าไปสั่งซื้อกันได้เนาะประมาณนี้โอเคครับไปละ